Hey yo, what's up guys? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบีมจะมานะฮะย้อนวัยกันนิดหน่อยนะฮะ จะมาย้อนวัยเล่นแผ่น ยี่สิบเก้า สามสิบ นะฮะ คือต้องบอกเลยว่ามาย้อนวัยในที่นี้ย้อนวัยไปถึง สิบสี่ ปีที่แล้วเลยที่ได้แผ่นนี้มานะฮะ วันนี้นะบีมจะเอาแผ่นนะฮะนอกแผ่นแรกในชีวิตของบีมนะมาประกอบเล่นในรอบโอ้โห สิบกว่าปีสิบกว่าปีเลยนะคะเพราะบีมไม่ได้เล่นแผ่นนี้มาประมาณสิบกว่าปีแล้วทุกคน นี่นะฮะก็คือแผ่น Bollie นั่นเองนะคะนี่นะฮะแผ่น Bollie นะฮะเป็นแผ่นของประเทศเยอรมันนั่นเองนะซึ่งเป็นแผ่นหูยุคในยุคแบบว่ายิ่งกว่า เก้าสิบ ทุกคนยิ่งกว่า เก้าสิบ นะฮะเพราะว่านะฮะตัวนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่าแผ่น Bollie เนี่ย เป็นแผ่นที่คือถ้าคนมีแผ่นนอกใหม่ๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเลือกไปที่ Bollie เพราะว่าหนึ่งเลยคือ ราคา ราคาดีนะคะราคาดีราคายังไม่แรงมากนะฮะซึ่งบีมก็เป็นหนึ่งคนในยุคนั้นเนี่ยคือยังเด็กมากนะการเก็บเงินก็ยังไม่ได้เยอะมากนะฮะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราขอแตะแบบเบาๆแต่ขอเป็นแผ่นนอกเบาๆก็เลยเลือกเป็นแผ่น Bollie ตัวนี้นะฮะซึ่งตอนนั้นบีมซื้อมานะฮะในราคานะฮะในราคา หนึ่งพัน บาทไทยนะฮะ หนึ่งพัน บาทไทย ซึ่งในตอนนั้นยุคนั้นนะประมาณสักอยู่ประมาณม สี่ ม ห้าถือว่า หนึ่งพัน บาทไทยเนี่ยแพงอยู่นะทุกคนแพงอยู่นะอ่ะแต่วันนี้นะบีมจะมาประกอบกับนะฮะ Dynamic นั่นเองนะฮะซึ่งบีมเนี่ยก็งงมากว่าไปมี truck ยี่สิบเก้า ตอนไหนทุกคนจำไม่ได้นะฮะซื้อมาจนลืมมาคิดดูแล้วกันนะแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าเอ่อ Bollie ตัวนี้เป็น สามสิบ นะ แต่ว่าใส่กับ ยี่สิบเก้า ได้มันเหลื่อมกันมันมิลเดียวไม่เป็นไรนะฮะอ่างงมากอยู่ดีก็ไปหา truck Dynamic ยี่สิบเก้า เจอทุกคน โอเค แกะกล่องมาในกล่องเนี่ยไม่มีอะไรแล้วทุกคนเพราะว่ามันมันนานมากแล้วลิปทงลิปเทปหรือสติกเกอร์ก็ก็ปลิวไปนานแล้วนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็น Bollie ในยุคนั้นนะคะโอเค นี่นะทุกคนก็เป็นแผ่น Bollie นะฮะที่เป็นแผ่นนอกแผ่นแรกในชีวิตของบรีมเลยนะฮะแผ่นนี้เป็นไซส์ สามสิบมิลลิเมตรนะฮะความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยนะฮะยาวมากทุกคนทุกคนดูข้างหลังมันอาจจะเยินไปนิดนึงนะเพราะว่าโอ้โหในยุคนั้นลิปเทปมันอาจจะยังคุณภาพไม่ได้ดีเท่าวันนี้นะมันก็เลยแบบเยินๆนะแต่ว่าเดี๋ยวแปะเล่นได้นะทุกคนอันนี้ก็เป็นแผ่นนะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าแผ่นเนี้ยคือสมัยนั้นคือสวยแล้วนะฮะกราฟิกดีนะฮะกราฟิกดีมากนะฮะ Bollie peak ในตอนนั้นนะฮะ เลิศโอเค truck ในวันนี้นะเราจะมาใส่ ยี่สิบเก้า ของ Dynamic นะฮะ ยี่สิบเก้า Dynamic ทุกคน อ่ะโอเค คือ base plate ก็ไปหามาได้เป็นแบบคนละสีด้วยดำข้างม่วงข้างก็โอเค bushing ใช้ Level Up นะฮะโอเคแล้วก็ลิปเทปเราจะใช้เป็นเทปเหลืองทุกคนโอเคอันดับแรกเดี๋ยวบิมต้องขออนุญาตใส่ truck ก่อนนะฮะ โอเคนะฮะทุกคนตอนนี้บิมก็ประกอบนะฮะเจ้า Bollie เสร็จที่เรียบร้อยแล้วทุกคนแถดานนี่นะฮะก็ใส่เป็นแผ่น Bollie นะฮะ Truck ยี่สิบเก้า Dynamic นะฮะส่วนล้อก็เป็น Dynamic Cruiser สี Smoke นั่นเองนะคะดูดีมากทุกคนนี่ยังไม่ได้กระโดดเลยนะนี่ยังไม่ได้กระโดดนะทุกคน เอาจริงๆก็แอบตื่นเต้นเพราะว่า ไม่ได้เล่นไซส์เนี้ยนานมากทุกคน โอ้โหแผ่นยาวมาก ทุกคนดูแผ่นดิยาวมากเวอร์นะฮะเดี๋ยวเรามาลอง first try ollie นะฮะในรอบสิบปีนะฮะ ว้าวแรงมากต้องบอกว่าแผ่น Bollie เป็นแผ่นที่ ยัง flat flat จริงๆทุกคนดู ความ curve ของเขาอยู่ตรงไหนไม่มีนะฮะแฟตมากๆทุกคนคือตรงแนวนะฮะโอ้โห ต้องกางนิ้วเลยอะต้องเล่นต้องกางนิ้วอะไม่กางนิ้วอะเล่นไม่ได้อะเอ้ยเดี๋ยวขอกระโดด kickflip ก่อน อึ๊บ เฮ้ยดูดีอยู่นะเฮ้ยดูดีอยู่นะ โหขอ nollie สวยๆนะโว้ว คือต้องบอกว่า สมัยนั้นเล่นแผ่นยาวขนาดนี้ได้ยังไงก่อนนะฮะคือตอนนี้เพราะเรามาเล่นแผ่นปัจจุบันเรามาเล่นแผ่นแค่ความยาวห่างแค่สองมิลมันมีผลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มันก็มีผลนะทุกคนดูความยาวดิ มันแบบ อันนี้เดี๋ยวให้ดูอันนี้คือ back lever นะขวามือ ความยาวห่างกันมากทุกคนแต่มันก็มีผลต่อการเล่นนะเพราะว่าความแบบ concave เอ่ยความ high kick เอ่ยมันไม่มีนะทุกคนอันนี้คือ low ของจริงแล้วเล่นแล้วชอบมากนะเอาจริงๆก็ ทำให้นึกถึงในวัยเด็กตอนที่หัดเล่นเลยอะเออแล้วตอนนั้นฉันเล่นได้ไงอะแผ่นแบบเนี้ยมันจำความรู้สึกนั้นไม่ได้เลยว่าเราเล่นแผ่นนี้ไปยังไงนะฮะแต่เอาจริงๆพอเล่นแล้วก็รู้สึก happy เพราะตอนนั้นน่ะบีมเล่นน่ะบีมใส่ truck ของจีนล้อล้อก็ล้อแบบล้อจีน ซี เอ็น ซี เลยอะยังกระโดดได้เลยแล้วตอนนี้หู truck Dynamic ด้วยล้อ Dynamic ด้วยมันจะกระโดดไม่ได้ได้ไงใช่ปะ มันต้องได้ดิ หนึบๆเลยอะทุกคน เลิศโอ้โหโอ้โห ลองดู three sixty ก่อน ว้ายแรงมาก heel flip ไปโว้ เฮ้ยหรือยังไงซิ จะกลับมาเล่นแผ่นนี้หรอ น่าลองนะ ทุกคนคือเอาจริงๆก็ก็เล่นดีนะทำไปเล่นไปตอนแรกคิดว่าอาจจะเล่นไม่ค่อยได้แต่ก็เล่นได้ทุกคนแล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะฮะ ก็เนี่ยนะฮะก็เป็นแผ่นที่บิมรู้สึกว่าบิมกลับมา re-union มันอีกครั้งนะสำหรับแผ่น Bollie นะทุกคนคือมันเป็นอะไรที่บันทึกความทรงจำบิมไว้เยอะมากเพราะว่ามันเป็นแผ่นแรกในชีวิตของบิมที่เป็นแผ่นนำเข้านะฮะแล้วก็เป็นแผ่นที่บีมรู้สึกว่าเฮ้ยขอบคุณตัวเองมากที่เก็บของดีๆนะฮะแผ่นแรกในชีวิตยังอยู่ก็ก็โอเคแล้วนะฮะ ก็เลิศนะทุกคนก็สำหรับใครนะทุกคนที่แบบมีแผ่นแรกในชีวิตของตัวเอง ไม่ควรขายทุกคนควรเก็บมันไว้ให้ดี เพราะมันมีคุณค่าทางจิตใจมากๆเลยนะฮะเพราะบิมก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบเก็บนะ จากที่คนได้เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ที่บิมรีวิวนะฮะ fingerboard wall ของบิมนะฮะก็นั่นแหละฮะบิมเป็นคนเก็บของดีมากๆบิมคิดว่าเป็นเป็นเป็นแบบนั้นนะเออแล้วก็แผ่นนี้ก็ยังอยู่แล้วก็ยังเล่นได้ดีมากๆด้วยนะฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวจะไปทำคลิปสั้นๆนะว่าเล่นแผ่นนี้กระโดดแผ่นนี้เป็นอย่างไรนะฮะ ว้าวโอเค ก็สำหรับใครนะที่มีแผ่นในความทรงจำแผ่นไหนก็เอ่อมาคอมเมนต์นะฮะแล้วก็มาเขียนบอกกันได้ว่าแผ่นแรกของคุณน่ะคือแผ่นอะไรนะฮะก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะที่ตามคลิปนี้จนจบนะฮะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะ thank you for watching ค่ะ